คนเยอะเยอะ นั่ง Uber มาจ้ะจากบ้าน นิ่มๆ Uber ไงทอม
Mm-hmm.
You excited?
Yeah.
เหมือนมาที่นี่จะคิดถึงไปเมืองไทยจ้ะเขายังไม่ได้จองตั๋วเครื่องบินจะไปเมืองไทยแต่ว่าใกล้แล้ว รอดูโทมัสก่อนว่าโรงเรียนเขาจะปิดเมื่อไหร่ หลังจากนั้นถึงจะจองจ้ะตอนนี้ยังไม่ได้จองเครื่องบินแต่ใกล้แล้วเพราะว่าถ้าเราไม่รีบจองราคามันจะขึ้นขึ้นขึ้นจ้ะต้องรีบนิดหน่อย ปีนี้น่าจะไปเดือนกรกฎาจ้ะ
ไม่ใช่มิถุนา
อ้อมิถุนาจ้ะมิถุนา เดี๋ยวไปเจอกันที่นิวพลามัดนะคะ เช็คอินอยู่ เราต้องเช็คอินเองจ้ะมันมีตู้เห็นไหม ทอม airport ใหม่จ้ะของนิวพลามัด เรามาเครื่องบินเล็กๆ สวย ง่ายง่ายจ้า ดีกว่าขับรถ5-6 ชั่วโมง โอ้ย ตอนนี้น้องจะไปโรงแรมจะไปเช็คอินที่โรงแรมในเมืองพิอานิวพลามัดแม่ย่าโทรมาบอกว่า เข้าบ้านแม่ย่าบ่ได้จ้า เข้าบ่ได้บ่ทันได้แล้วว่าซั่นว่าโอ้ย คนไปซอยตั้งแต่วันอังคารพู้น อังคารไป อังคารพุธพฤหัส ศุกร์มื้อนี้ยังบ่ทันได้แล้วอยู่ ก็เลยสิบ่ได้ไปบ้านแม่ย่าจ้ามื้ออื่นค่อยสิได้ไป มื้อนี้ก็สิธรรมดาซะก่อนเพราะว่าซุมจัดการอิหยังบุนี่ก็บ่รู้บ่ได้ตื่นเต้นจักเม็ดจ้ะว่าสิมานิวพลามัด <laughs> ไม่ตื่นเต้นเลย คิดยากจ้ะน้องมาครั้งนี้น้องคิดยากเด้คิดยากคือหยังมานิวพลามัดเพราะว่ามันมีประสบการณ์แล้วจ้ะแต่ว่าน้องนั่นล่ะบ่ขอลงรายละเอียดดอกเดี๋ยวน้องสิพาไปบ้านแม่ย่าไปเบิ่งว่ามีหมากอิหยังกินแหน่มีอิหยังเกาะมีอะไรกินบ้างผลไม้เลาเป็นจั่งใดเบิดไปจั่งซี้นั่นล่ะนี่ร้านกาแฟ อากาศจ้ะ ตรงนู้นจะเป็นที่จอดรถเมล์จ้ะ จอดรถเมล์ไปโอ๊กแลนด์ไปวอลลิงตัน น้องมาพักจ้ะ น้องจะพามากิน fish and chip ไปซื้อ fish and chip มันก็เล่นน้ำจ้ะ อันนี้เป็นทะเลจริงๆเนาะ ทะเล บ่รู้ว่ามีหอยหรือบ่ แต่ว่าบ้านแม่ย่ามีหอยจ้ะ น่าอร่อยมาก
Cola.
น่าอร่อยมากๆเลย เราลืมซื้อซอสมาเนาะ อากาศร้อนกว่าเมืองเวลลิงตันจ้ะ
How's this?
อืม
Yeah, good.
อร่อยจ้ะ ถามว่าน่าอยู่ไหมที่นี่มันก็แล้วแต่คนนะ บางคนก็ชอบ แล้วแต่ว่าการทำงานเนาะ มักบ่หนึ่งถามว่าน้องมานิวน้องมาบ้านแม่ย่าบ่อยๆ ถ้าให้ย้ายมาอยู่ที่นี่ข่อยก็อยู่บ่ได้จ้ะ
เขาเห็น
น้องว่าอยู่เมืองเวลลิงตันน่าสนใจ ถ้าเมืองใหญ่จะน่าสนใจ
นิวซีแลนด์ขายไม้
อือฮึ อันนั้นจะเป็น
คนหาเขาเห็นเนี่ย
อันนั้นจะเป็นไม้จ้ะไม้สนที่เขาออกขายต่างประเทศ
อันนี้เป็นคนแข่งเล่น
แข่งเรือ
แข่งเรือ
ถามความรู้สึกของคุณ คุณชอบที่นี่ไหม ถามว่าถ้าจะให้อยู่ที่นี่อยู่ไหม
ผมเคยอยู่
แล้วมันเป็นไง
มันน่าเบื่อ
ถ้าสำหรับเรา สำหรับอย่างเงี้ย อยู่ในเมือง
มันรก
สบายกว่า อยู่ในเมือง เมืองใหญ่ๆ น่าสนใจกว่า แต่ถ้าแก่แล้วแบบนี้ อยู่แบบนี้โอเค แต่ว่าเราไม่ชอบเมืองเล็กๆจ้ะ เมืองใหญ่ๆน่าอยู่กว่า หาทำงานง่าย น่าสนใจ บางคนก็ชอบสงบ
บริษัทจะให้ทำงานออนไลน์จากที่นี่บางคนทำ
บางคนก็เหมือนกับบริษัทเดวิด ให้มาทำงานที่ไหนก็ได้
ในประเทศ
ในประเทศ ออกนอกประเทศเขาไม่ให้ทำ แต่ว่าบางครั้งน้องอยากจะขอบริษัทเดวิดให้เดวิดไปทำงานที่เมืองไทย บางครั้งเขาจะไม่ให้ เขาบ่ให้จ้า ถ้านอกออกนอกประเทศเขาจะไม่ให้ แต่เดวิด enjoy working มาก
Why you talk English?
ทำงาน
จะบอกว่าชอบทำงาน
Enjoy, you enjoy, you ชอบทำงาน
อันนี้ภาษาอังกฤษหรือภาษาไทย enjoy
It's okay, enjoy life, you happy, you enjoy. เดวิดชอบทำงานจ้ะชอบมากชอบทำงานชอบอาชีพของเขา เขาไม่เบื่อเขาขี่จักรยานไปทำงาน เงินดี มีบ้านสวย แต่ต้องหาอะไรทำอีก
หาอะไรน่าสนใจ
หาอะไรน่าสนใจทำอีก
เขาก็
บางคนเพิ่นก็สิคิดว่า พี่ๆอาจจะคิดว่าน้องพูดเฉยๆเกี่ยวกับเมืองไทยว่าน้องจะทำบ้านน้องไม่ได้พูดเล่นเด้น้องพูดจริงๆจ้ะบ้านน้องที่วอลลิงตันน่ะน้องยังไม่ได้ใบอนุญาตเลยใบอนุญาตหมายถึงว่าเมื่อเราก่อสร้างเสร็จจะมีอำเภอเข้ามาตรวจน้องยังไม่ได้ใบอนุญาตเลยเพราะว่ามันเหลืออยู่อย่างหนึ่งที่ช่างเขายังไม่ได้ทำก็คือว่า
ระเบียง
ระเบียงหลังบ้านจะระเบียง
หน้าบ้าน
ฮะ
ระเบียงหน้าบ้าน
อ๋อระเบียงหน้าบ้าน
Yeah.
น้องคิดว่าระเบียงหลังบ้าน
No เพราะว่าระเบียงหน้าบ้านช่างไม่ตามวิศวกรเขาทำเองเดี๋ยวมันน่าจะได้เดี๋ยว
เพราะว่าเขาไม่ตามระเบียบของ
ไม่ใช่ไม่ใช่ระเบียบดีไซน์เขามีดีไซน์ของเขาเองแต่มันก็โอเคเดี๋ยว
วิศวกรหรือเปล่า ดีไซน์ มันต้องเป็น
plan ที่มัน plan ที่เหล็ก plan ที่อำเภออนุญาตจะเป็นของวิศวกรถ้าเขาเปลี่ยนจากอันนั้นเขาต้องอธิบายเขายังไม่อธิบายพอ
นั่นแหละนี่แหละมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราไม่ทำอีก step หนึ่งมันทำไม่ได้เพราะว่าเราไม่อยากจะเอาความวุ่นวายมาใส่หัวอันนี้ก็ไม่เสร็จหลังจากนั้นไปต่ออีกแล้วจังเสียนานั่นแล้วน้องบ่ได้เว้าเล่นเด้อน้องเว้าอีหลีล่ะบ่ได้เว้าเล่นจ้าแล้วก็ห่วงนายคนนี้พร้อมนี่นายคนนี้นี่ต้องให้เขาเรียนก่อนจะรอดูว่าเขาเป็นยังไงปีนี้เขาเรียนได้ไหมคุณคิดว่าโทมัสเป็นยังไงอ้อเดวิดน่ะไปนั่งเฝ้าโทมัสอยู่ที่ World Tech วันแรก1ชั่วโมงวันที่2จะเป็นครึ่งชั่วโมงวันที่3จะเป็น10นาทีเดวิดไปนั่งเฝ้าว่าโทมัสทำได้ไหมมันเป็นยังไงความรู้สึกคุณคิดว่าโทมัสทำได้ไหม
เขาทำได้แต่เขาต้องเข้าใจก่อน
บางครั้งโทมัสก็ไม่ค่อยเข้าใจจ้ะเขาต้องมีคนช่วยอธิบายแต่ว่าบางครั้งครูไม่ใช่มีเด็กคนเดียวยังเสียนะจะมีเด็กเยอะเขาก็ไม่สามารถอธิบายทั้งหมดได้ประมาณนั้นแหละ น้องขอบคุณนะคะสำหรับที่น้องลงคลิปไปถามเกี่ยวกับพี่ๆทุกคนว่า จะทำยังไงเกี่ยวกับที่ดินบางคนก็บอกให้โทรไปถาม บางคนก็บอกว่าออนไลน์เดี๋ยวน้องจะลองเช็คดูว่ามันเป็นยังไง น้องอยากทำให้มันเสร็จๆพี่เขยน้องน่ะ มีอุปกรณ์ทำรั้ว เพราะว่าพี่สาวมายืมเงิน 20,000ประมาณ 23,000ไปซื้ออุปกรณ์ไปพิมพ์ ไปซื้อเครื่องพิมพ์มาเฮ็ดฮั้วหลังจากนั้นก็ไปซื้อมาอีก ตอนนี้กำลังรออยู่จ้ะ รอฮั้วรอเสารอหยังไว้
More
เมื่อน้องไปถึงบ้าน จะได้ทำเลยยังสนะแซ่บเนาะ
อ่าฮะ
ตอนนี้เรามาพักเลขสวยมาก น้องไม่เคยมาที่นี่ อันนี้จะเป็นครั้งแรกที่น้องมาจ้ะ น้องไม่เคยมาตรงนี้หรือว่าเราเคยมาหรือยัง เราเคยมาแล้วเนาะ แต่ว่าสะพานนี้เรายังไม่เคยมาปะน้องจะพามาจ้ะ พามาเดินไปเนี่ยวอลลิงตันลมแรงมาก น้องขอพูดนิดหน่อย ที่นี่อากาศจะเป็นไม่เหมือนกับเมืองวาเลงตันจะเมืองวาเลงตันจะหนาวกว่า ลมแรงกว่า แต่ที่นี่เหมือนกับมัน calm เหมือนกับมันสบายกว่า แต่มันเงียบกว่ามันสดชื่นกว่า ไม่ใช่แต่มันคล้ายๆกับออกมานอกเมืองแล้วมันสิ่งธรรมชาติมากกว่า แต่ว่าอยู่ในเมืองมันมี พูดยาก อันนี้เป็นน้ำทะเลใช่ไหม
Yeah.
อันนี้เป็นน้ำทะเลจ้ะ น้ำทะเลจะไหลออกมาแบบนั้น ถ้าเรายิ้มให้เขาเขาจะยิ้มให้เราง่ายๆ ธรรมชาติสวยงาม สวยไหม Not bad ที่ไหนอีกเราจะไปเที่ยวนิวพลมัธโอ้ ขับรถไปตรงนู้นก็ได้จ้ะรอบทะเลไปทางนู้นได้อ้อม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 ไปได้ ถ้าเราจะเดินใช่ไหมตอนเย็นๆน้องคิดว่าเราน่าจะเดินอ้อม ออกกำลังกายขี่จักรยานประมาณนั้นน่ะ พี่ๆจะเห็นภูเขาทารานากีที่นู่นจ้ะ ถ้ามองดูนะ ถ้ามีภูเขาอันนี้จะเป็นน้องชี้ผิด อันนี้จะเป็นเห็นภูเขาทารานากีสวยตรงนู้น สวยมาก ตอนนี้น้ำแข็งมันไม่มีมันต้องรอฤดูหนาว ฤดูหนาวมันจะขาวสวยมาก ตรงนู้น ดีสำหรับคนที่นี่การเดินทางเที่ยวที่นี่ not bad จ้ะ ตอนนี้เรามากินข้าวที่ร้านอาหารไทยนิวพลมัธจ้ะเขาตกแต่งร้านสวยๆ Yeah, you can. เขาตกแต่งร้านสวยมาก อยากจะให้ดูว่ามีทุกจังหวัดที่เมืองไทยบ้านเรานะน้องไม่เคยมาจ้ะ อันนี้จะเป็นร้านใหม่ มีจังหวัดขอนแก่น เพชรบูรณ์ มีแพร่ ตาก พิษณุโลก มีทุกจังหวัดจ้ะ รอดูอาหารนะว่าอาหารจะเป็นยังไงจ้ะ
ก็ซึ่ง
แล้ววันนี้พิเศษนิดนึง 6 โมงครึ่งเขาจะมีขบวนรถของอเมริกา แถวแถวนิวพลมัธนี่จ้ะ แต่ว่าน้องกินข้าวเสร็จน้องจะไปส่งโทมัสที่ hotel ก่อน เพราะว่ามันจะเสียงดัง โทมัสไม่ชอบเสียงดัง จะไปส่งเขาก่อนหลังจากนั้นน้องจะเดินกับสามี แล้วก็แม่ย่าบอกว่าน้องสาวเดวิดยังไม่มาถึงนิวพลมัธจ้ะเพราะว่าเขาออกสายน้องคิดว่านะ เพราะว่าจากโอ๊กแลนด์มาที่นี่ ขับรถนานนิดหน่อย น้องมาเร็วกว่าเพื่อนเพราะว่าน้องนั่งเครื่องบิน หลังจากนั้นแม่ย่าก็เลยบอกว่า น้องก็เลยบอกแม่ย่าบอกว่าคือสิบ่ไปหาเราดอกมื้อนี้เพราะว่าเรามี plan ว่าเราจะดูขบวนรถเพราะว่ามันจะเริ่ม6 โมงครึ่งสวยๆ ทั้งนั้นน้องไม่เคยมาเจอจ้ะ อันนี้ถือว่าโชคดีนะ เรามาเจอ แต่ว่ากินข้าวเสร็จปุ๊บเดี๋ยวน้องจะไปแหละ คนยังไม่มีร้านอาหารร้านนี้จ้ะ รอดูว่าอาหารเขาจะเป็นยังไง แต่ว่าเขาตกแต่งร้านได้สวยนะ สวยมากๆเลย แล้วเราไปดูขบวนรถว่ารถเป็นยังไง
<laughs>
โอ้ลาบเป็ดโอ้ fancy, very fancy. น่าอร่อยมากโทมัสรอข้าวเหนียวนะลูก อันนี้
อันนี้ข้าวเหนียว
อันนี้อ้อข้าวเหนียว อันนี้สเต็กจ้ะ นี่นี่จิ้มอันนี้ลูก อันนี้อร่อยนี่ เออโทมัสลองชิมสิ เป็นยังไง
อืม
โอ้เป็นตาแซบเธอเดวิดตาแซบบ่
อร่อยมาก
นี่จะลาบเป็ด ลาบเป็ดมีผักเยอะมาก ๆ เลย ส้มตำส้มตำไทย แล้วก็ใส่เขาจะมีไก่ทอดนิดนึงโอ้น่าอร่อยจังเลย ขอบคุณนะคะ
Good.
เอาของให้
ว้าว ลาบเป็ดอร่อยมาก
ใส่แน่นอน
เดวิด เดวิดกินเผ็ด อันนี้เม็ดโบ ให้จูเลียดูอาหารหน่อย
ผมให้เขาดูแล้ว
เรามาถูกวันพอดี พอดีจะเป็นวันโชว์รถของอเมริกาจ้า รถแต่ละคันเห็นไหม มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อ มาจากอเมริกาจ้ะ คนที่นี่แหละเขาซื้อ แต่หลังจากนั้น เขาจะมีทุกปีโชว์รถของอเมริกาจ้ะ เหม็นน้ำมันจ้ะ ใหญ่มาก